ดี๋ยวก่อนอย่ากดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่า คุณต้องได้รู้กับ The Viral Hit Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชาแนลนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก HANA เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย BMSG ปล่อยซิงเกิลใหม่ Blue Jeans เพลงรักอบอุ่นเล่าด้วยความทรงจำผ่านกางเกงยีนส์คู่ใจ ล่าสุดครองอันดับ1 Billboard Japan ยอดสตรีมทะลุถึง 60 ล้านครั้ง และมียอดวิวบน YouTube กว่า 17 ล้านภายในเดือนเดียวครับ สายแฟนคลับเตรียมมัน PERSES Boy Group จากค่าย G'NEST จัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก Presents the First Concert into the Afterland วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ที่ Thunderdome เมืองทองธานี บัตรจำหน่ายวันที่ 27 กันยายน ทางแอปพลิเคชัน The Concert ครับ อีกหนึ่งความสดใส CGM48 รุ่นที่ 4 เดบิวต์เพลงแรกสิ้นสุดทางแพ้ เปิดตัวครั้งแรกในงานนิปปงฮาคุแบงคอกเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ถ่ายทอดพลังเต็มเวทีจากเด็กสาว 7 คน ที่พร้อมลุกขึ้นสู้ตามหาความฝันฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งครับ สุดฮอตดีแลนหวังนักแสดงหนุ่มขวัญใจเอเชีย ขึ้นปก ELLE China ฉบับพิเศษครบรอบ 80 ปี วางจำหน่ายเพียง 50,000 เล่มเท่านั้น แต่หมดเกลี้ยงภายใน 1 นาทีครับ สิ้นสุดการรอคอยเบลล่าราณีควงคู่เจมส์จิ กลับมาสร้างเสียงหัวเราะในละครเรื่องใหม่ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ออกอากาศตอนแรก 3 กันยายนนี้ ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 และดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบข่าวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ